อันนี้เป็นผักกาดหอมอิตาลีค่ะ
โอ้โห
เอาเดินเข้าไปข้างในจ้ะ
กาดหอมอิตาลี
ต้องเข้าไปให้สุดนะให้เพื่อนได้เข้าด้วย
อันนี้ผักกาดหอมอิตาลี อันนี้
อันนี้อายุประมาณกี่เดือน
เดือนกว่าแล้วนะอันเนี้ย
เดือนกว่านะ
แต่ถ้า Dino Kale มันจะง่ายดูอายุเท่ากันเลยนะ แต่มันโตกว่าเยอะเลย
อ๋อ
มีน้ำผักเคลสกัดเย็นค่ะนะคะ แล้วก็จะมีขนมปังที่เป็นสูตรสุขภาพนะคะ เราจะไม่มีเอ่อนมเนยไข่หวานน้อย ไม่มีสารกันบูด ไม่มีสีผสมอาหารเราใช้เอ่อน้ำผักเคลสกัดเย็นในการเป็นสี ใช้ผักเคลอินทรีย์ออร์แกนิกในพื้นที่เนี่ยค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ชาชาออร์แกนิกฟาร์มนะฮะ นราธิวาส เราจะมาดูการผลิต kale กันนะครับคะน้าใบหยิกนะฮะ อ่าเขาเรียกว่า Italian kale นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาผลิตกันยังไง แล้วก็มีการแปรรูปอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นโรงผักสลัด อันนี้เพิ่งเก็บไปฝั่งนี้เพิ่งเก็บไป
อันนี้ประดับหรือว่าผัก
เข้าได้เหรอะคะ เข้าได้เหรอคะ
ค่ะ เข้าได้ค่ะ
เข้าได้เข้าได้เอาไป
เอาเขาได้ครับ
อันนี้เอ่อ watercress สีแดงค่ะ
เข้าไปเข้าไป ปกติต้องถามก่อนเข้าได้ไหม
ไปแล้ว
นี่เป็นอันนี้เป็นผักอะไรอ่ะ ข้างล่างนี่
เอ่อปูเล่ค่ะ
พุลเล่อ๋อนึก
ใช่
อย่ามากับแมลงนะ
ว่า นึกว่าไอ้นั่นนะ
ไม่สวยละ
นึกว่ากะหล่ำปี
ปูเล่ค่ะ
ทันทีอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้ mini cos ค่ะ
mini cos
อันนี้เป็นผักกาดหอมอิตาลีค่ะ
โอ้โห
เอาเดินเข้าไปข้างในจ้ะ
กาดหอมอิตาลี
ต้องเข้าไปให้สุดนะให้เพื่อนได้เข้าด้วย
อันนี้ผักกาดหอมอิตาลี อันนี้ red cos อันนี้เป็นเล่
ปกติตอนเที่ยงต้องรดน้ำไหมเนี่ย
รสค่ะ
อ๋อรด
เดี๋ยวก็พ่น
กี่เวลาครับต่อวัน
อ๋อพ่นใช่
สามถ้าเป็นผักสลัดค่ะแม่ เพราะว่าเช้าเที่ยงเย็นเที่ยงก็เพื่อที่จะลดความขมของผัก เพราะว่าเที่ยงเขาจะคลายยางค่ะ
อ๋อ
เวลาเรากินผักที่มันขมนั้น ผักสลัดนั้น ช่วงเที่ยงเขาอาจจะไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้พ่นน้ำอะค่ะ
อ๋อที่ผมนี่ก็น้ำไม่ถึงนะ
ใช่ เพราะว่าเขาคลายยางอะค่ะ
กี่วันนะคะ
อันนี้ลงไปประมาณสองสัปดาห์แล้วค่ะ อันนี้ของเด็กๆนักเรียนมาแล้วเขามาลงให้
อืม
เด็กๆลงแล้วก็ของทททที่มาเที่ยวกรุ๊ปทัวร์ลง
โหยแล้ว
มันพอดีก็มีไม้เจาะอะค่ะ แล้วก็เจาะเจาะเจาะแล้วเขาก็ลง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 สนุกสนานกันไป
ระยะห่างเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเซนค่ะ
ยี่สิบเซนนะ มันกี่วันได้เก็บเนี่ย
ประมาณสามสิบค่ะ อยู่บนแปลง อยู่ตรงนี้สามสิบ
สามสิบ ปกติแล้วเนาะ
หยอด
เหมือนที่เราไปแปรรูปอะค่ะ kale ไดโนกับ kale หยิกการให้สีมันต่างกันไหม
จริงๆ ไดโนสีเข้มกว่านะ
สีจะสวยกว่า
เวลาเวลาเราปั่นสกัดเย็นนะคะ สีมันจะเข้ม
อ๋อ
สีจะเข้มกว่า
ส่วนใหญ่ปั่นก็จะเอาตัวนี้มากกว่านะ
ใช่ เวลากินแต่ว่าคนบ้านเราไม่ค่อยรู้จักค่ะ
อืม
ตอนนี้กำลังทำประชาสัมพันธ์ปูล่อเคลเคลไดโน
เคไดโน
แต่พูดถึงมันเลี้ยงง่ายกว่าเคลหยิกนั่นเนาะ
ใช่ใช่โตเร็วกว่าด้วย
โตเร็วกว่าดูแลง่ายกว่าแล้วก็
อืม
ใช่
สูง
รสชาติเป็นไงบ้างไดโนนี่
เหมือนเหมือนกันเนาะไม่ได้ต่างกันแต่ว่ากินง่ายหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้อันนี้มันจะหยิกหยิกบางคนเขารู้สึกว่ามันติดติดคอค่ะ
มันเหมือนกัน อ๋อ อ๋อ เออ
ง่ายกว่า มันมันเห็นชัดเลยว่าแบบ
คะน้าปลาเค็มก็อร่อยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
โกซิมชอบเหรอ
กินได้หมดแหละ
อันนี้สวยมาก
อันนี้เฉาแล้วเดี๋ยวมันโดนน้ำมันดับปอ
แต่ว่ามันถือว่าเก็บไปแล้วอะค่ะ
เขานี่งอนแหละนี่
เขานี่ขายอะไรคะนี่ อันนี้ขึ้นไปสองอาทิตย์แล้วค่ะเด็กๆเป็นคนลงอันนี้
ตอนนี้ mini cos red cos
เด็กๆโรงเรียนบาเจาะเด็กนักเรียนลงทั้งหมดเลย ใช่ค่ะ ช่วงปน่าจะทันปซพอดี อันนี้ผักกาดหอมอิตาลี
ต่างกับไอ้นั้นเยอะไหมรสชาติมันกับ
ผักกาดหอมเหรอ
ไม่ใช่กับ green oak อ่ะ อันไหนอร่อยกว่า
จริงๆมันก็อันนี้อร่อยกว่านะ ดินเพาะค่ะ
พริกมอสเหรอ
ดินเพาะ
อ๋อดินเพาะ
เพาะเอง ใช้เองทำเองทำเอง ใช้ขี้ขุยมะเอ่อขุยมะพร้าวแช่น้ำตากแดดแล้วก็ร่อน แล้วก็เอ่อมูลไส้เดือนค่ะ แล้วก็น้ำหมัก แล้วก็หมักผสมกันแล้วก็ขึ้นได้เลย
น้ำหมักนี่คือน้ำมันเอ้ยน้ำหมัก
น้ำหมักเอ่อใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำหมักปลา
อ๋อ
อ๋อไม่ได้ใช้ peat moss ละ
ไม่ค่อยทำเองได้นะ
save save เยอะนะ
ใช่ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่ค่ะ ขึ้นดี นั่นนะคะขึ้นอยู่เดะนี่
โอ้ สวยอยู่
อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นที่จะให้เกษตรกรเรียนรู้งานของผักเคล ฝั่งนี้เราก็จะทำเป็นแปลง อันนี้ค่ะเพิ่งให้ช่างไปต่อขาเอง เพิ่งมาส่งเอง
อ๋อ
หลังจากนี้ก็ขึ้นขึ้นดินขึ้นอะไรให้เรียบร้อยอันนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็น
อันนี้เหมือนกันกับฝั่งนู้นใช่ไหม ขามันเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะตอนแรกมันจะไม่มีขาเพราะเราจะวางแค่แบบนั้นนะคะวางสูงนะพอตอนนี้ก็คือวางแบบนี้แล้ว
อ๋อ เอออันนี้ก็ safe ดีเนาะใช้แบบเหล็กเหล็กหนึ่งนิ้วเนาะ
ใช่ แล้วก็เนี่ยค่ะ buffer ถ้าเกษตรอินทรีย์ต้องมี buffer กันชน
อ๋อ
อ๋อกันชน
อันนี้คือ buffer กันชน
กันไอ้นั่นนะ
แนวกันชน ต้องมี
จำเป็นต้องมี
ต้องมีอินทรีย์ข้อบังคับ มันจะเป็นแนวกั้นระหว่างบ้านหรืออาคารหรือพื้นที่คนอย่างเงี้ยค่ะ กับกับแปลงใช่
อันนั้นต้นกล้าที่อยู่ในถุงเล็กนี่ประมาณกี่กี่วัน เดือนเดือนนึงไหม
เดือนหนึ่งได้แล้วค่ะ
ขึ้นง่าย ๆ เลยนะ
รอบนี้ไม่สวยกำลังจะต้องทำใหม่ เพราะว่าไอ้นั่นลงเยอะเพลี้ย
อ๋อ
แต่ว่าแกก็พ่นบิวเวอเรียนั้นได้ผลเยอะอยู่
อ๋อ บิวเรียอยู่ถ้าเป็น
กี่วันทีคะ
อยู่อยู่
ใช่
แต่สาเออตอนที่มันมีอ่ะคือสามวันเลยหนึ่งสองสามเลยสามวันเลยค่ะพ่นติดเลย
หมายถึงว่าฉีดหมายถึงว่าฉีดสามวันติด
ใช่
อันนี้เหมือนจะฟื้นฟูได้นะ
ใช่ เริ่มฟื้นได้แล้ว อุ้ยก่อนหน้านี้แบบ ลองไปดูข้างในนู้นน่ะไม่สวยเลย
หงิกหงิกเลยใช่ไหม
ไม่สวยเลย
นี่ถ้าบำรุงไหนก็ฟื้นฟูได้อีก
ใช่ ตอนนี้อันนี้ตั้งใจว่าจะเอาไปลงแปลงฝั่งนู้นไงก็เลยรอให้มันแบบนายสกิแล้วเดี๋ยว
อืม อืม
ดินเสร็จแล้วก็ขึ้นขึ้นแปลงเลย
อันนี้อายุประมาณกี่เดือน
เดือนกว่าแล้วนะอันเนี้ย
เดือนกว่าละ
แต่ถ้าไดโนเคลมันจะง่ายดูอายุเท่ากันเลยนะ แต่มันโตกว่าเยอะเลย
อ๋อ ไดโนเคลนะฮะ
แล้วก็ด้านหลังเป็นผักสลัดค่ะ
ไดโนเคลมันก็เก็บได้เรื่อยๆเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เหมือนกันเลย
อืม
นู่นนะนู้นอายุเป็นปีแล้วโตสูงนู่นน่ะ
เราลองมาดูอายุอายุเยอะบ้างเป็นไง
มาเยอะด้วยไม่ค่อยงามแล้ว
อ๋อ
อบแห้งอันนี้ค่ะ ปีกว่าแล้ว
ปีกว่านะ
ปีเป็นปี
หรือว่าอย่างอื่นมันงอแงหรือคือเหมือนเหมือน
แต่ว่าใบใบเนี้ยเลี้ยงยากนะม่วงอ่ะดู
ม่วงยากกว่าเนาะ
ม่วงยากกว่าเยอะ
อ๋อ
อันนี้จากงานลองกองอยู่จากงานลองกองเหลือต้นเดียวแล้ว อันเนี้ยค่ะเอ่อเคลอะ มันขยายพันธุ์จากกิ่งได้ด้วย
อ๋อ
เนี่ยค่ะ เราตัดกิ่งเหมือนปูเล่เลย เราตัดกิ่งก็ไปปักชำ
อ๋อ แกะแกะต้นมันออกข้างๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้ามีพื้นที่เยอะค่ะโน้มโน้มลงมาแล้วก็
ใช่
ให้มันกลายเป็นงูใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วก็ค่อยตัด
อืม
เนี่ยค่ะ เอาไปปลูกได้เนี่ยค่ะ
อืม
กิ่งเขาไปปลูกได้
แสดงว่าถ้าเราตัดข้างบนมันก็จะงอกข้างๆออกมาอีกใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ต้องมีกิ่งให้เห็นก่อนนะ
อ๋อ
พอเราตัดอะถือว่าอันไหนที่มันแบบเริ่มแก่แล้วนะ แต่ถ้าเห็นข้างๆออกมาแล้วเราตัดเดี๋ยวข้างๆก็จะออก
อ๋อ
เนี่ยไอ้ที่ตายแล้วเนี่ย ที่ไม่มีเนี่ยตายหมดแล้ว
อืม
ทยอย
แล้วดิต้องเก็บกี่ใบ
เก็บผิดไป
เออเราดูประมาณใบอะค่ะ ได้ประมาณสองสามแถวได้อยู่
หมายถึงว่าถ้า ครั้งครั้งหนึ่งได้ประมาณกี่กิโลคะไก่ยา
ตัดตัด
ถ้าเกิดจริง ๆ แล้วตามหลักเหมือนกับต้นหนึ่งอย่างเงี้ย
หนึ่งต้นได้ประมาณอย่างน้อยๆ ถ้าใบใหญ่เนาะของกายาใบหนึ่งอะถ้ามันใหญ่รอบแรกอะจะประมาณหนึ่งขีดเลยนะหนึ่งใบอะ
หนึ่งขีด
หนึ่งร้อยกรัมเลย ใหญ่มากแบบใหญ่กว่าหน้าถ่ายรูปแบบนี้เลย
กิโลหนึ่งกี่ขีด
ใบล่างอะใบล่างอะ
อ้า
เราเราจำเป็นไหมว่าจะต้องเหลือใบให้มากเพื่อมันได้สังเคราะห์แสงได้ได้จำนวนใบที่เพิ่มขึ้นเหมือนบางทีอะเหมือนที่เคยปลูกเมื่อก่อนก็คือว่าเราเหลือไว้เรานับของเราเองนะเหลือประมาณแปดใบ แล้ว
แกแกไม่ได้นับแต่ว่าเอาแค่พอสมควรนะเพราะถ้าเรามีเยอะเราก็ตัดประมาณสี่ห้าใบนะต่อต่อนั้นให้มันขึ้นอีกขึ้นอีก
ไก่ยาคะคือตอนนี้จริง
แต่ก็คือถ้าทำได้ก็เรียนรู้ได้นะ
เรียนรู้ได้ Boleh ngaji.
กะยังไม่เคยปลูกยังปลูกได้เลย
ปัญหาหลักของเคลนี่มีอะไรบ้างอะ
หนอนค่ะ
นอนแล้วก็
เออศัตรูพืชนะ
อ่า
หนอนเพลี้ย
แล้วก็
ทาก
ประมาณแบบว่า
ตั๊กแตน
สนใจอะไร
ใช่ประมาณนั้น
อันนี้สนใจมากกว่าไงถ่ายรูปด้วย
แล้วพวกเชื้อราเน่าอะไรพวกนี้มีไหม
เออเป็นช่วงฝน
อ๋อโอเค เดี๋ยวเรามาดูผลิตภัณฑ์แปรรูปนะฮะ จากต้นเคลของเรา ตอนนี้เราแปรรูปเป็นอะไรบ้างนะครับที่มีอยู่
ตอนนี้ก็จะมีมีน้ำผักเคลสกัดเย็นค่ะนะคะ แล้วก็จะมีขนมปังที่เป็นสูตรสุขภาพนะคะ เราจะมีเราจะไม่มีเอ่อนมเนยไข่หวานน้อย ไม่มีสารกันบูดไม่มีสีผสมอาหารเราใช้เอ่อน้ำผักเคลสกัดเย็นในการเป็นสี ใช้ผักเคลอินทรีย์ออร์แกนิกในพื้นที่เนี่ยค่ะเป็นการผลิต แล้วก็เราไม่มีสารเสริมพวกผงฟูอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใส่นะคะ ก็จะมีตอนนี้มี 3 แบบมีแบบแพรนะคะ มีแบบกลมแล้วก็มีแบบ loaf ค่ะ อันนี้ก็เป็น
อ่า
เอ่อหนึ่งเดียวใน นราธิวาสค่ะ แล้วเราก็ยังเป็นต้นน้ำค่ะ ต้นน้ำผลิตผักเคลส่งให้กับลังกาสุกะโมเดลนะคะ โรงงานผลิตยาสมุนไพรโรงพยาบาลจะแนะค่ะ เป็นผักเคลอัดเม็ดผักเคลแคปซูลแล้วก็ผักเคลผสมนมแพะ
อืม
ค่ะ
แล้วอนาคตนี่มีแผนที่จะแปรรูปไปยังไงบ้างฮะ
ยังคิดอยู่ค่ะว่าเราอยากจะแปรรูปอะไรได้อีกให้ที่มันได้หลากหลายกว่านี้ ก็พยายามศึกษาข้อมูลอยู่ค่ะ แต่ว่าเรายังอยากจะทำเป็นในรูปของขนมปังไข่ผำด้วยนะคะ ก็คือเดี๋ยวลองดูว่าเดี๋ยวเราจะทำได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ
จ้า
เฮ้ยมืออาชีพ ตรงนี้ถ้าเราจะพูดกันง่ายก็คือจะเป็นแปลงผักคนเมืองนะก็คือแปลงผักที่อยู่ในเมืองนะฮะใช้เนื้อที่ไม่เยอะมากนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนของแปลงผักนะครับ ก็จะเป็นผักยกแคร่แล้วก็มีการปิดหลังคา แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อบรมนะฮะก็เป็นพื้นที่เล็กๆนะครับ แต่ใช้การบริหารจัดการเนี่ยมาช่วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าปริมาณของผักเนี่ยนะนอกจากเขาจะมีของเขาแล้วบางส่วน เขาก็จะเอามาจากสมาชิกนะครับ มาบริหารจัดการ เปรียบได้ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นศูนย์ในการรวบรวม ศูนย์ในการแปรรูปนะครับ แล้วก็ศูนย์ในการบริหารจัดการผลผลิตทั้งหมดนะฮะโดยที่ใช้กลุ่มของสมาชิกเนี่ยร่วมขับเคลื่อนไปด้วยกัน